มาในช่วงสนทนาพิรับขับค้าวช่วงนี้ยางที่บอกนะคะตอนนี้คือคมคอไม่แล้วกลืนน้ำลายพักเดียวแล้ว
ค่ะ พันปรือ
เพราะว่ามันหอมเหลือเกินกับไตปลาแห้ง แล้วก็น้ำพริกหนังไก่กรอบจากแม่บุญส่งวันนี้ต้นตำรับ
ค่ะ อืม มาเอง
มาเองด้วยนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้คุย แต่ก็ส่งตัวแทนมาคุยเดี๋ยวจะได้เห็นชมนากัน ว่าแนวคิดของการต่อยอดจากน้ำแกงแกงน้ำเคยใช่ไหมแกงไตปลาจนมาสู้น้ำพริกไตปลาแห้ง
ใช่ค่ะ อา มาเป็น
แล้วก็เป็นน้ำพริกหนังไก่กรอบมันเขามีวิธีการพันผือมาต่อยอดในครอบครัวนะคะ
ค่ะ
คนแรกที่จะมาแรงกับเราค่ะ คุณวิศกรรามสูตรค่ะ เป็นเจ้าของโรงงานน้ำพริกไตปลาแห้งแม่บุญส่งนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งท่านค่ะ บุญสิริรามสูตรค่ะ ดูแลเรื่องของการผลิตไตปลาแห้งแม่บุญส่งนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งท่านค่ะ คุณชนทิชาพึ่งภักดี ดูแลเรื่องของการผลิตน้ำพริกหนังไก่กรอบนั่นเองค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการทางซ้ำท่านด้วยนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกเออเดี๋ยวต้องเปลี่ยนหมวดก่อนเป็นภาษากลาง
เปลี่ยนโหมด เปลี่ยนโหมดก่อน
เพราะทุกคนพูดภาษากลางหมดเลยถูกไหม
<chuckles>
ครับ
แล้วก็วันนี้ค่ะอย่างที่บอกว่ามีคุณแม่มาด้วยนะคะเจ้าของสูตรแม่บุญส่งนั่นเองนี่
ค่ะ อามาเองด้วยแต่แม่บอกว่าขอส่งตัวแทนให้ออกมาพูดนี่
นี่นั่งอยู่ด้านฝั่งนู้น ใช่แม่บอกแม่เขินแม่บอกแม่ขออยู่ในครัว อยู่ในโรงงานอย่างเดียวทำอย่างเดียวก็พอเออ
อา นี่แม่ก็ให้นั่งกำลังใจข้าง ๆ ก็พอ นะคะวันนี้
ใช่ นะคะนี่เดี๋ยวให้ดูคุณแม่ด้วยตึงปึ๊บนี่
นี่ แม่บุญส่งของเรานะคะนี่
นี่เป็นเจ้าของสูตรนะเจ้าของสูตรของแท้
ยังสวยยังแจ่มอยู่เลยนะแม่นะ อืม <chuckles>
<laughs> น่ารักมากนะคะเดี๋ยววันนี้จะได้มาพูดคุยกันเรื่องของการต่อยอดการทำน้ำพริกไตปลาแห้งรวมถึงหนังไก่กรอบที่เป็นน้ำพริก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งเราชิมกันแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่น้ำพริกหนังไก่กรอบ
เพราะว่า
มันคือหนังไก่กรอบคลุกน้ำพริก
ถูกต้อง
เพราะมันใหญ่มาก
เพราะมันเน้นจริงๆ
ใช่แต่ก่อนจะไปถึงนั้นเดี๋ยวคุยเรื่องของน้ำพริกไตปลาแห้งก่อน เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์แรกของโรงงานเดี๋ยวถามคุณน้องมีนนะคะ น้องมีนดูแลของเรื่องของการทำน้ำพริกด้วย เป็นยังไงคะความเป็นมาของไตปลาแห้งที่เรานำมาทำเนี่ยเป็นยังไงเอ่ย
อืม ก็คือคุณ คุณป้าอะค่ะ ก็คือ
ค่ะ
อ่า ช เคยทำให้ลองทานชิมค่ะช่วงที่
ชิมเหรอนะคะอืม
อืม
ว่ามีเทศกาล อะไรแบบนี้ค่ะ วันรวมครอบครัว รวมญาติ อะไรกันแบบเนี้ยค่ะ ก็เลยแบบ
ค่ะ
เออ ว่า คือเหมือนป้าทำแจกลูก ๆ หลาน ๆ อะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็ เออ ติดใจ ก็เลยแบบ เออ น่าจะลองทำดู อะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็แบบ
อืม
ก็คือคุณป้าเขาก็เป็นคนริเริ่มมา แต่คือสูตรเนี้ยเป็นของคุณป้ามาตั้งแต่รุ่นคุณแม่ของคุณ
อ๋อ
อื
ป้าแล้ว
หมายถึงไตปลาแห้งเนี่ยเหรอ
ม
ใช่ค่ะ
คะอ๋อทำมาตั้งนานแล้ว
ใช่ค่ะ
เออความโดดเด่นไตปลาแห้งของแม่บุญส่งเท่าที่เราชิมมามันแตกต่างจากไตปลาแห้งอื่นๆยังไงบ้างคะ
อืม ก็คงจะเป็นที่ตัวเครื่องแกง แล้วก็มีรสจัดจ้าน
ค่ะ
อ่าคือตามท้องตลาด
อืม
ก็คือคงเป็นรสกลาง ๆ ใช่ไหมคะ แต่คือของเรานี่คือเราจะเน้นตรงเครื่องแกง แล้วก็ความเผ็ด ความร้อนของตัวเครื่องแกง
ค่ะเพราะขึ้นชื่อ
ค่ะ
อืม
เรื่องของคนใต้ไง มันต้องเผ็ด
อืออืม
ต้องร้อนนะ
แล้วก็ได้กลิ่น ก็คือหอมมาก ๆ เลยเหมือนกัน อันนี้แสดงว่ามันต้องมีสมุนไพรเข้าไปด้วยใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ ก็คือตัวสมุนไพรนี่คือเราแบบอัดเต็มที่เลย
อืมอัด
นี
<chuckles>
เต็มที่ไม่มีการกลัวเปลืองอะไรเลย
่ ไม่กั๊ก
ใช่ค่ะ
ใช่ อันนี้ก็คือเป็น หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ ไม่พอค่ะ
ค่ะ
นอกเหนือจาก อ่า ไตปลาแห้งแล้วใช่ไหมยังมีน้ำพริกหนังไก่กรอบด้วยเหมือนกัน
ใช่
เดี๋ยวทีนี้ขอถามพี่แมวค่ะ พี่แมวคะ
ค่ะ
อยากจะให้เล่าแนวคิดในการทำน้ำพริกหนังไก่กรอบเนี่ย มันมีที่มาที่ไปยังไงคะ?
ก็คือต่อยอดมาจากไตปลาแห้ง
ค่ะ
คือเรามีไตปลาแห้งแล้ว ทีนี้เราคิดว่า เออ ไตปลาแห้งนี่เราจะกินคู่กับอะไร มันถึงจะเป็นไก่ทอด อะไรเงี้ย เราก็เลยมาคิดดู
อืม
เออ เป็นสูตรที่ว่าเป็นหนังไก่กรอบดีกว่า
อืม
อืม
ตอนแรกก็เป็นหนังไก่กรอบธรรมดา แล้วก็มาคิดปรับปรุงให้มันแบบเป็นเครื่องคลุกเข้าไปอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อา มันก็จะเพิ่มรสชาติขึ้นอีก
อืม อืม ก็คือถ้าหากว่าหนังไก่อย่างเดียวอาจจะได้ ยังไม่ได้อรรถรส
ใช่ค่ะ
ใช
แต่เรา
่
ใช่
เพิ่มเครื่องปรุงเข้าไปก็เลยกลายเป็นน้ำพริกหนังไก่กรอบ
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าถามถึงความพิถีพิถัน
อืม
เห็นว่าลองผิดลองถูกกันมาเยอะมาก
ใช่ค่ะ
สำหรับน้ำพริกหนังไก่กรอบเนี่ยเป็นยังไงอะคะ?
ก็คือตั้งแต่ อ่า การเลือกไก่อะค่ะ เลือกหนังไก่
ค่ะ
แล้วก็การทอด
อืม
อืม
อ่า เราก็จะมีสูตรของเรา เคล็ดลับของเรา
ค่ะ
อืม
ค่ะ คือทอดไม่เหมือนเพื่อน ก็คือจะให้มันกรอบ อะไรเงี้ยค่ะ กรอบนาน
อืม
ค่ะ
แล้วก็เครื่องปรุงมันจะต้องสด
อืม
แล้วก็ใหม่ทุกวันค่ะ เราจะไม่ใช้เครื่องปรุงที่ว่าแบบ อ่า เราทำไว้แล้วไปแช่ตู้เย็น อะไรอย่างเงี้ย จะไม่ใช่ เราจะทำใหม่ทุกวันค่ะ
อืม อ
อื
อืม แล้วก็วิธี
ืม
ม
การคลุกค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็จะแตกต่างมันก็เลยทำ
ต้องคลุกยังไงให้มันติดใช่ไหม
เออ
อ่า
เพราะบางบางเจ้าบางร้านเนี่ยต้องบอกเลยว่า
ใช่ค่ะ ต้องใช้แรงเยอะ
ไม่ติดนะ
ใช่
จริง
ต้องใช้แรงเยอะ แล้วก็ต้องใส่ใจ
อ๋อ
<chuckles>
นี
นี
นี่
่
่
สำคัญเลยค่ะใส่ใจลงไปอาหารที่ออกมาจะได้อร่อย
<chuckles>
ใช่ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนบอก
ค่ะ
คือน้ำพริกหนังไก่กรอบ
ใช่
ความพิเศษของที่นี่คือจะต้องกรอบ
อืม
แล้วก็จะต้องกรอบนานด้วยนี่ที่สำคัญก็จะแตกต่างแล้วก็โดดเด่น
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
จากน้ำพริกหนังไก่กรอบโดยทั่วไปที่เราเห็นมา
ใช่ค่ะ
ทีนี้มาถามคนข้าง
ใช่ค่ะ
ๆ กันบ้างน้องอาร์ต น้องอาร์ตนี่ก็ไม่ธรรมดา
ยังไงคะ?
เป็นหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงที่แม้ว่าจะทำกับเขาไม่เป็น
อืม
แต่ก็จะมาต่อยอดเรื่องของการทำธุรกิจ แนวคิด
อืม
ครับ
ของเราตอนนั้นเป็นยังไง เราไปเห็นโอกาสการทำธุรกิจยังไงคะ?
ก็ตอนนั้นใช่ไหมครับ คือที่บ้านก็ทำญาติ
อืม
ๆแล้วถึงคนแถวบ้านในชุมชน
อืม
อะไรแบบเนี้ย แม่ก็แจกเขาด้วยแบบเนี้ย ถึงเขาเข้ามาถามอยู่บ่อย
ค่ะ อืม
อืม
ถึงอาร์ตมองว่า ก็เลยคุยกันว่า เออ แม่ลองทำขายดูไหม อะไรแบบเนี้ยครับ
อืม
เผื่อจะขายไปได้อะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
แม่ก็ลองทำดู แต่พอทำเข้าจริงเนี่ย ผลตอบรับมันก็ดี
อืมปกติเรา
อืม
ดีๆ
เคยชิม อ ไตปลาแห้งกับหนังไก่กรอบของที่บ้านไหมคะ หรือว่าก่อนหน้านี้เราเคยชิมมาก่อนไหมของคุณแม่?
ก่อน ก่อนหน้าเนี้ย
อืม
คือเคยชิมมาก่อน แต่อาร์ตนั้นไม่ ไม่ ไม่ค่อยได้กินไตปลาแห้งเลยเมื่อก่อนนะ
อา
อืม
ขนมจีนแล้วเนี่ยก็ยังไม่เคย ไม่เคยกินแต่พอมากินของแม่เนี่ย
อ๋อ
อืม
ก็รู้สึกว่า เออ มัน มันกิน
อร่อยดี
กินอร่อยดี
อืม
อืม
อาร์ต ทั้ง ๆ ที่อาร์ตไม่เคยกินมาก่อน
อืม
อืม
ช่วงก่อนหน้าเนี้ยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ แต่ชิมบางเทศกาลที่แม่ทำ อะไรแบบเนี้ย
อ
อื ม
ใช่
ม
หลังจากนั้นก็เลยฉุกคิดว่า เออ เรามีลู่ทางแล้ว
ใช่
ก็เลยเอามาต่อยอด ก็เลยทำเป็นธุรกิจในครอบครัว
ใช่ ใช่ครับ
อืม คุณแม่นั่งยิ้มเลย
อืม
เพราะว่าอย่างที่น้องอาร์ตบอกว่าปกติก่อนหน้านี้คือไม่กิน เป็นคน
อื ม
คือเอา เราต้องยอมรับว่าเด็กรุ่นใหม่โดยส่วนใหญ่เวลากินแกงบ้านๆ
ถูกต้อง
ครับ
เขาก็จะแบบรู้สึกจะไม่อินเหมือนกับ
ถูก
ใช่
กับคน
ต้อง
ๆ ๆ
อื่นๆไง
บางทีเนี่ยเฮ้ยแกงอะไรเนี่ย
เออ
ไม่อยากกิน
ใช่ๆ
ใช่ไหมแต่พอ
ๆ
ใช่
ลองชิมดูปุ๊บ
ใช่ๆ
เห็นไหม อร่อย
อืม
ใช่
อืม
ทีนี้พอเห็นลู่ทางการทำธุรกิจแล้ว ผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่เราคิดตอนนั้นคืออะไรคะ น้ำพริกไหม
เรื่อง น้ำพริกครับ น้ำพริก
อา
น้ำพริกใช่
ไตปลาแห้งตอนนั้นเราเห็นโอกาสของไตปลาแห้งยังไง
เริ่มมาจากน้ำพริกก่อน
อืม
ก็ ก็เนี่ยที่แม่อะได้เอาไปแจกนี่แหละ ถึง
ค่ะ
อืม
อาร์ตก็เลยแบบลองทำในออนไลน์เล่น ๆ ดู อะไรแบบเนี้ยครับ
อืม
แต่ทำไปทำมามันก็แบบตอบโจทย์อยู่เหมือนกันว่า เฮ้ย คนก็สั่งอยู่เรื่อย
ค่ะ
ๆ
อ
อืม
สั่งอยู่บ่อย
ืม
บางคนก็ถ่ายวิดีโอมาให้ว่า รสชาติที่ต้องการ อะไรแบบเนี้ย
อืม
ใช่ครับ
ทีนี้ขอถามพี่อาร์ตสักนิดหนึ่งค่ะว่า ตอนนี้เนี่ยในส่วนของเราเนี่ย ธุรกิจของเราเนี่ยเปิดมาได้ประมาณระยะเวลาเท่าไรแล้วคะ
อืม
เป็นปีหรือยัง หรือว่ายังไงเอ่ย?
ได้ไหม
เกือบนะ
ประมาณ หก
ได้
หกเดือน
เดือน
ระยะเวลาแค่ หก เดือน แต่ว่าผลตอบรับถือว่าดีมากอืมส่วน
ใช่ครับ
อืม
ใหญ่เนี่ยลูกค้าคือแบบออนไลน์ หรือว่าเป็นการซื้อขายโดยตรงอะคะ
อา
มีทั้ง สอง ส่วนเลยครับ
อื
ทั้งออนไลน์แล้วก็ซื้อขายแถวที่เรามีพรรคพวก
ม
แล้วก็รู้จักกันในวงเพื่อน อะไรแบบเนี้ยเขาก็บอก
อืม
อืม
ต่อ อะไรแบบเนี้ย
อืม บอกปากต่อปาก
อืม
ใช่ครับ
ก็คือมีทั้งแบบ ถ้าพูดแบบภาษาธุรกิจคือทั้งออฟไลน์แล้วก็
ค่ะ
ครับ
ออนไลน์
ออนไลน์
ใช่
เออออนไลน์
ใช่ค่ะ
ๆ
ก็คือแบบไม่อั้นอยู่แล้ว ตอนนี้เห็นว่าทำกันไม่ทันทำกัน
อืม
ใช่ครับ ใช่
ทั้งวันทั้งคืนแล้วตอนนี้
ๆ ๆๆ
ใช่
ทีนี้ถ้ามา
จริงค่ะ
อือฮึ
โฟกัสตรงเฉพาะเอาไตปลาแห้งก่อนอันดับ
อืม
ครับ
แรก ถามน้องมีนก่อนเลยว่า พวกวัตถุดิบที่เรานำมาทำเนี่ยเราเอามาจากที่ไหนบ้างคะ
อ่า ถ้าเป็นปลานี่คือเราโชคดีตรงที่ว่าเราอยู่ใกล้ทะเล
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือวัตถุดิบปลานี่คือเราไม่ได้ ไม่ได้ซีเรียสอะไร ก็คือสดใหม่ทุกวันอยู่แล้ว แต่จำพวกเครื่องผัก
อืม
เครื่องเทศที่จะต้องใช้ ก็คือเราจะซื้อวันต่อวัน
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเราเน้นความสด
อ
อ
ค่ะ
ื
ื
ม
ม
ล แล้วก็
สดใหม่ทุกวัน
ใช่แล้วก็เราจะคุมเรื่องคุณภาพของผลิตภัณฑ์ของเรา คุมอุณหภูมิ คุมความร้อน อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ให้มันได้มาตรฐานที่สุด
เห็นว่าไปเลือกกันเองด้วยใช่ไหมคะวัตถุดิบนี้วิธีการเลือกเราเลือกกันยังไงคะ
ใช่ค่ะ แม่ไปเลือกมาแบบทุกร้านต้องผ่านแม่
แม่ไปเองเลยเหรอ
อ๋อแม่ต้องไปเองเลยเหรอคะ?
โอ้โฮ
ค่ะ ทุกร้านต้องอยู่ในสายตาแม่อะค่ะถึง
แล้วปลาเนี่ยแม่ต้องไปเลือกเองด้วยไหมคะ?
ก็คือปลาอ่าแม่ต้องไปเลือก
ใช่ค่ะ
แล้วเราใช้ปลา
เอง
ใช้ปลาอะไรอะคะ
อะไรอะคะ
ปลาซาบะค่ะ
ปลาซาบะ
ปลาซาบะ
ใช่
เนื้อแน่น
อืม
ๆ แน่นๆอย่างที่เห็น
เหมือนที่เราเห็นเมื่อกี้ในจานเมื่อกี้ ก็คือเป็นตัวเนื้อแบบเนื้อจริง
ใช่ค่ะ
ๆ
อืม
ไม่ได้มาแค่เศษนะพี่โอ
อืม
ใช่ คือเนื้อจุกมาก ทีนี้เนี่ยพอทำในปริมาณเยอะ ๆ แน่นอนเรื่องของการควบคุม
อืม
อืม
ปริมาณ เรื่องของคุณภาพเราดูแล่ยังไง
ใช
เอ่อ
คะ
เหมือนเรา เราทำ เราจะทำเป็นชุดน่ะค่ะ
อืม
ค่ะ
คือทุกชุดเราจะมีการชั่งน้ำหนัก
ค่ะ
ตวงน้ำหนักวัตถุดิบให้มันได้มาตรฐานกันทุกชุด
อืม
อืม
วัดค่าความเค็มเพื่อให้ อ่า ไตปลาของเราเนี่ยมีรสชาติที่ว่าเหมือนกันทุกล็อต
ค่ะ
ค่ะก็คือทุกอย่างเรามีการควบคุมการผลิต
ค่ะ
ค่ะ ไม่ว่า
อืม
อืม
แม้แต่ อ่า ปลาเนี่ย เราก็จะดูอุณหภูมิของปลาว่าได้ตามที่เราต้องการไหม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ทุกอย่างคือเรามีการวัดค่าของมัน
น้องสาวนุ้ยพอได้ข่าวว่านอกเหนือจากเรื่องของการชั่งตวง
อืม ค่ะ
ค่ะ
วัตถุดิบที่ต้องให้มันมีมาตรฐานแล้วนะคะความมาตรฐานอยู่ที่เจ้าของสูตรค่ะ
ค่ะ ยังไงคะ?
ได้ข่าวว่าไปเท้าสะเอว แล้วก็ต้องให้มันเป๊ะ
ใช่ค่ะ
ขนาดนั้นเลยเห
เพื่อจะให้
ใช่
รอคะ?
เป็นขนาดนี้
ๆ คุณแม่ คุณแม่
อ๋อ
ใช่ เพราะว่าคืออย่าง อย่าง อย่างที่บอกไงว่า ทุกกระปุก ทุกคำกินแล้วมันก็ต้องเป็นรสชาติที่มาตรฐาน
ใช่
ใช่ ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าได้รับไปแล้ว
เอ อ
ก็คือเขาประทับใจเนาะอืม
ถูกต้อง อันนี้คือในส่วนของไตปลาแห้งถ้าหนังไก่กรอบล่ะคะ
ถูกต้อง
เรื่องของวัตถุดิบที่เราไปนำมา
ค่ะ
เราไปนำมาจากที่ไหน และการคัดเลือกเป็นยังไงคะ?
อา วัตถุดิบก็คือเราจะซื้อหนังไก่ที่ว่ามันจะสด
ค่ะ
อา ซื้อหนังไก่สดแล้วเรา เราจะใช้ส่วนตรงช่วงหน้าอกอะค่ะ
อืม
อืม
อา ซึ่งแต่ละที่เราจะไม่ทราบว่าเขาจะใช้ส่วนไหน แต่ของเราจะใช้ส่วนตรงหน้าอก
ค่ะ
ซึ่งมันจะมีคุณภาพ
อืม
อา แล้วพอมาทอดแล้วมันจะอร่อย
อืม
แล้วก็เรื่อง
อืม
อ่า เครื่องปรุงทุกอย่างเราก็จะใช้ของสดทุกวัน
ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นของสดทุกวัน
อืม นั่นก็คือเป็นในส่วนของการคัดเลือกวัตถุดิบเอาง่าย
ใช่ค่ะ
ๆ คือต้องมีแบบสด
ใช่
ใหม่ แล้วก็
สะอาด
สะอาดปลอดภัยด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างคะในส่วนผสมของ
อืม
หนังไก่
หนังไก่ใช
หนังไก่ใช่ค่ะ
ค่ะ
่
ถ้าเครื่องปรุงก็จะมีพริกนะคะ เราจะใช้พริก
ค่ะ
สอง อย่าง
อืม
จะเป็นพริกแดงอินเดีย แล้วก็พริกดอกสน
ค่ะ
อืม
อ่า มันจะมีความเผ็ดคนละอย่าง
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ใบมะกรูด
อืม
แล้วก็กระเทียมเจียวค่ะ
นี
ซึ่งกระเที่ยมเจียวนี้เราต้องเจียวเอง
อืม
เราจะไม่ซื้อ เราจะเจียวคือทุกวัน วันต่อวัน รอบต่อรอบ
ค่ะ
เจียวเนี่ยเราใช้ระยะเวลาเท่าไรคะ?
อ่า แล้วแต่ปริมาณค่ะ
อ๋อ
อย่างที่เห็น
แต่ละเจียวให้เหลืองกรอบ
นี่ อย่างที่เห็นเลยค่ะคุณผู้ชมขา
น่ากินมากเลย
เป็นแบบนี้เลยค่ะ น้ำพริกหนังไก่กรอบ อืมแล้วหนังไก่จริง
ถ้าเป็นไปได้
ๆ นะ
อยากจะได้ข้าวสวยมากเลยตอนนี้นะ เอามาคลุกกับไตปลาแห้ง
<laughs> เดี๋ยวตอนนี้นะคะให้ทีมงานของเราเตรียมตัวเลยค่ะ อยากจะชิมแล้วค่ะคุณผู้ชมขาเพราะว่า
ใช่จะได้การันตีความกรอบ
ถูกต้อง เวลาของเราก็ไปรวดเร็วเสียเหลือเกินนะคะเดี๋ยวนะ
ทีนี้แอบถามนิดหนึ่ง อย่างที่เราเห็นเนี่ย เอาง่าย
ค่ะ
ๆ นะคะ หนังไก่ที่เราเห็นเนี่ย
ค่ะ
ครับ
รู้สึกว่ามันจะใหญ่
อืม
กว่าหนังไก่ที่เราเห็นน้ำพริกโดยทั่วไป
ใช่ใช่ค่ะ
ทำไมเราถึงตัดสินใจที่จะ
ใช้ขนาดปริมาณนั้นคะ
ใช่
ก็คือไม่เหมือน ไม่เหมือนใคร
อ
อืม
อ่า
า
บางคนก็จะเป็นเส้นเล็ก ๆ อ่า แต่
ค่ะ
ค่ะ
ของเราก็คือเราจะทำให้มันดูใหญ่ ดูสวยงาม แล้วก็
อืม
อืม
ดูน่ากินน่ะค่ะ
ค่ะอ
อา
เพราะน่ากินมาก
ืม
เพราะว่าชิ้นใหญ่เต็มคำ
ใช่ค่ะ
ครับ
นี่อยาก
ใช่
ใช่ ๆ
เราเลยตั้งชื่อให้ใหม่ไงว่า มันไม่ใช่น้ำพริกหนังไก่กรอบแต่มันคือหนังไก่กรอบคลุกน้ำพริก
<chuckles>
นี่ อย่างที่เห็น
ใช่ เพราะว่าต้องบอกเนี่ย พูดจาก อ่า เหมือนเป็นลูกค้าโดยตรงเวลาเราไป
เพราะเราก็ชิมมาแล้วก่อนที่จะมาบอกกันตรงนี้
ถูกต้อง แล้วก็ไม่ใช่ว่ากินแค่ร้านนี้ร้านเดียวนะ เราเคยกินมาหลายร้านมาก หลายเจ้ามาก
ถูก
บางที ป เกิดเข้ามาปุ๊บ ไหนหนังไก่ ไม่เจอหนังไก่เลยบางทีอะ เจอแต่กระ พริกกระเทียมเจียว
<chuckles> ใช่ ๆ ๆ ๆ
ถูก แล้วทีนี้พอหยิบหนังไก่ขึ้นมาโอ้
อืม ยังไงคะ
ว้าว อีก
ทำไมมันชิ้นใหญ่อย่างงี้
ชิ้นใหญ่มาก
นี่
นี่ แล้วชิ้นใหญ่ไม่พอนะคะคุณผู้ชมพอกัดเข้าไป
ยังไงคะ
อื้อฮือ อีก
ถึงพริกถึงเครื่องก็กรอบ
กรอบมาก เชื่อไหม
อืม
ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวชิมให้ดู
อะ ลองชิมให้ดูเดี๋ยวสักครู่นะคะคุณผู้ชมคะ
ลองชิมแล้วนะ
ตอนนี้แฟนคลับของเราเนี่ยก็บอกว่า
อืม น่าทานค่ะ
น้ำลายไหลหมดแล้วตอนนี้เออน่าทานค่ะหิวเลยค่ะ
เราจะเริ่มแล้วนะคะ เราจะการันตีความกรอบของหนังไก่กรอบชิ้นนี้ให้ฟังกัน
เอาเลยค่ะ
ปริมาณ
โอ้ย
อื ม
คุณผู้ชมได้ยินเสียงเอาอีกทีอืมกรุบกรอบอีกอีกชิ้นหนึ่งค่ะอีกชิ้นหนึ่งยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยินเสียงอีกทีหนึ่งอีกสักครั้งหนึ่ง
อืม อีกทีนึงเหรอ
ใช่แล้วก็ที่ทีมงานค่ะเอาข้าวสวยมาเลยค่ะ <laughs> เอาอีกทีหนึ่ง
อ
อืืมเห็นแล้วไหมไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อแล้วแหละนี่มันสุดยอดมากๆนี่มีทีมงานเอ่อแฟนเขาบอกว่าไงนะอ่ะน้องส้มโอ
ม เสียงชัดเจนค่ะ
นี่อันนั้นคือเป็นหนังไก่น้ำพริกหนังไก่
คือต้องบอกว่ามันกรอบแล้วก็มันมีความเผ็ด
ค่ะ
ครับ
ความหอมของเครื่อง
อ่ะ มีเปรี้ยวไหมคะ
เปรี้ยวนิดๆ ลักษณะคล้ายๆเหมือนต้มยำหน่อยๆ
อ้า
ซึ่งมัน
ว
อร่อยมาก
ไอ้ยะถึง
จริงๆ
ไม่เชื่ออันนี้ขออีกหนึ่งเมนู
อีกหนึ่งเมนูคือไตปลาแห้ง
ให้กินแบบนี้เลยเหรอคะ
พุงปลาแห้ง ชิมเกล็ดนี่ให้แล่ปลา
แล้วทำไมนะแล้วทำไมน้องเศร้าหน่อยได้กินพุงปลาเองนะนี่ต้องเป็นแบบนี้
แค่ยกให้แล่ เดี๋ยวคอยไปกินกับข้าวนะลูกนะ
เป็นแบบนี้ ไม่ไม่ไม่ได้เราต้องชิมถูกต้องนะคะเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะคุณผู้ชมค่ะดูดีๆนะคะอืมอืมขอไข่เจียวนึงหรอข้าวเปล่านึงอืม
อ๋อชิมเลย โอเคได้ รสชาติเป็นแบบไหนคะ
หอมมากพี่โอ
อืม
หอมแบบหอมสมุนไพรค่ะแม่แม่บุญส่งแม่บุญส่งนั่งดู
อืม
<laughs> แม่ดูอะตอบดีๆนะ <laughs> ไม่จริงๆอันนี้ไม่ได้อวยค่ะ
อืม
หอมเครื่องหอมหอมสมุนไพรอ่ะ
<coughs> ใช่
อืมหอมจริงๆแล้วก็เหมือนใส่ตะไคร้ด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อใส่ตะไคร้ด้วย
แล้วมีโอกาสได้ชิมจะรู้สึกว่ากินไตปลาแห้งแต่กินเหมือนไตปลาน้ำที่เรากินตาม
อืม
ใช่ค่ะ
ปกติ
ครับ
ใช่
ความเข้มข้นมันเท่ากันเลย
ใช่
ใช่
จริง แค่มันแห้งคือมันกินได้ง่าย
อืม
คือเหมือนกับว่าใครที่จะเดินทางที่อยากจะไปกินต่างพื้นที่ที่ไม่ใช่คนใต้แต่ว่าไปอยู่ต่างจังหวัดนั้นนะก็
ครับ
อืม
สามารถเอาไปกินได้จะได้ไม่ลืมรสชาติความเป็นไตปลาของปากใต้
ใช่
อันนี้คือสะดวกมาก
อืม เป็นเหมือนที่พี่แมวบอกเมื่อกี้ว่า
อืม
ทำไตปลามาทำยังไงจะให้กินกับอะไรให้อร่อยตอนแรกจะทำไก่ทอดก็ไม่ได้
ใช่ค่ะ
ก็เลยทำควบคู่กันเป็นแบบ
อืม
ใช่
นี้อยากจะให้เนี่ยมันต้องกินแบบนี้เหรอ
ใช่ ให้ชิมแล้วให้ชิมไตปลาแห้งเอ้ยให้ชิมนั่งไก่
ใช่ค่ะ <chuckles> หนังไก่
เป็นคลุกแบบนี้นะ
เขาอยากกินคือแต่เป็นภาษาใต้นี่เขาเรียกว่าหน้าเล่นั้นชินจินนั้น
ใช่ค่ะ
อืม
ทางปลาก็ชินเติบนั่งไก่ก็ชินย้ายเอาเริ่มไป
ถูกต้องนะคะเอาแป๊บนึงเขาบอกแป๊บนึงแป๊บนึงเนี่ยคุณผู้ชมคะนี่เฮลไม้น้องเศร้าหน่อยตักไปไหนนะ
อืม
ฟินมากเลยค่ะ
ใช่มันอร่อยมากจริงๆนี่คือไม่ได้อวดไม่ได้ยอไม่ได้อะไรเลยคือมัน
อืม
มันมันรู้สึกว่ามันทำให้คนรุ่นใหม่กินไตปลาได้ง่ายขึ้น
อืม
ครับ
แล้วก็สามารถเอาน้ำพริกหนังไก่กรอบคือนอกจากจะไปกินคลุกกับข้าวสวยร้อนๆแล้วคือถ้าไม่มีข้าวกินกินเล่นได้เลยอะ
ใช่ค่ะ
ถูกต้อง
ใช่ครับใช่ๆ
จริงมันสามารถเป็น snack ได้
ทีนี้ อยากจะรู้เรื่องราคาแล้วอืมถามพี่อาร์ตเลยได้ค่ะพี่อาร์ตค่ะไตปลาของเราขายยังไงคะ
อืม เอาไตปลาก่อนไหม ราคาเริ่มต้นที่
ขาย กระปุกที่ ห้าสิบ บาทครับ
อันนี้คือกระปุก
ห้าสิบบาท
ห้าสิบ บาท
คุณแล้วกระปุกเขาไม่ธรรมดานะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวหยิบให้ดู
ยังไงคะ?
คือปกติถ้าเราเห็นกระปุกไตปลาแห้งทั่วไป ถ้าเกิดเห็นไตปลาแห้งก็จะมีไตปลาแห้งอยู่ด้านในเลย แต่อย่างของ เอ่อแม่แกะแล้ว
อ้าวแกะเองเลย <chuckles>
<laughs> อย่างของแม่บุญส่งเนี่ยคือให้ง่ายต่อการขนส่ง ข้างในเนี่ยเขาก็จะมีซีล
ค่ะ อืม
อย่างเงี้ยให้อีกครั้งหนึ่ง
อ
เออเนี่ยเป็นกระปุกสองอย่างอย่างนี้
ืม แล้วค่อยแกะใส่ไปในนี้
ใช่ คือถ้าสมมุติว่าไม่อยากแกะใส่กระปุกก็ได้
ใช่
อืม
ก็อาจจะกรีดนิดนึงแล้วก็ตักออกแล้วก็เก็บเข้าไปเหมือนเดิมอย่างเงี้ย
อ
ก็ได้เหมือนืกันเออ
ม
มันก็จะง่ายแล้วก็ไม่หกไม่ตกไม่
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
หล่นเออ เนี่ยคือความตั้งใจ
ก็คือถ้าน้ำพริกไตปลาเนี่ยมีแพ็กเกจเดียวใช่ไหมคะ
ครับ
ห้าสิบบาท
ราคาก็คือห้าสิบ บาท
ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของหนังไก่กรอบล่ะคะ
หนังไก่กรอบนี่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย บาท ร้อยแปดสิบ กรัมครับ
อืม อันนี้เลย
ถุงใหญ่นะคะ
ใช่
ถูกต้อง ราคา หนึ่งร้อย บาท
หนึ่งร้อย บาทครับ
โอ้โฮเขาเขียนเลยนะว่า
อืม
อิสลามทานได้
ใช่ แน่นอนว่าปลอดภัยแน่นอนมี
อืม
ออ ยออะไรเรียบร้อยอยากให้น้องอาร์ตเล่าให้ฟังนิดนึง
ค่ะ
ทีนี้พอเรามาต่อยอดทำธุรกิจ คือเราทำกันในครอบครัวเราแบ่งหน้าที่เราดูแลกันยังไงคะ
ครับ ครับ
อืม อืม
ก็คือหลัก ๆ เนี่ยแม่จะคุมเรื่อง เรื่องสูตร
ค่ะ
คืออาร์ตอะก็จะไปถนัดเรื่องเกี่ยวกับการตลาด อะไรพวกนี้เสียเยอะ
อืม
อะไรแบบเนี้ยครับ
ค่ะ
ใช่
หลักๆคือน้องอาร์ตก็ดูแลเรื่องของการตลาด
ใช่ครับ
เรื่องของการวัตถุดิบดูแลก็คือบอสใหญ่ของเราคือแม่บุญส่ง
ใช่ครับ
เป็นบอสใหญ่แล้วก็ควบคุมการผลิตไตปลาแห้งก็จะเป็นน้องมีน
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นหนังไก่กรอบก็จะเป็นพี่แมวก็จะทำด้วยกันควบคู่กันไป
ใช่ พี่แมว ใช่ใช่ครับ
อืม
เดินคู่กันไปเลย
พี่อาขา ตาเกือบไปแวบเห็นแป๊บหนึ่ง ก็คือมีไตปลาถุงใหญ่ด้วยอันนี้คือ
ใช่ครับเป็นถุงครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลราคาเท่าไรคะ?
สองร้อยค่ะ
สองร้อยบาท
อืม อันนี้ สองร้อย บาทโอ้โฮ
คือถ้าไม่อยากกินเยอะก็สั่งแบบกระปุกก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะซื้อไปแบบ
ใช่ๆ
อืม
เยอะๆ ไปเก็บไว้เนี่ยก็สามารถ
แบบนี้ได้
แบบนี้ได้ ถ้าหนึ่งกระปุกอย่างเนี้ย ถ้าเราซื้อไปสามารถเก็บได้นานเท่าไหร่อะคะ
อ่า ถ้าอยู่ในตู้เย็นน่ะค่ะ ก็คือได้ประมาณ สาม เดือน สี่ เดือนเลย
โอ
สามเดือนสี่
้
ใช่
เดือนเลยอืม
อืมแล้วในส่วนของหนังไก่นี่คือเหมือนระยะเวลาเท่ากันไหมคะ?
หนังไก่นี่ก็
มันก็
พูดใส่
คือ
ประมาณ
ไมค์เลยค่ะ
อ่า หนังไก่นี่ก็คืออยู่ประมาณ
นานนานนานกว่า
ประมาณประมาณ
นานกว่า อ๋อ นาน
นานกว่า
ใช่ค่ะ
นานกว่าน้ำพริก
ครับ
อืม หนังไก่นี่ถ้าเปิดแล้วก็ปิดให้สนิท
อืม
ใช่ค่ะ
จะได้คงความกรอบเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ เพราะมันมีตัวนี้ ซิปล็อกอยู่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่
อืม ปิดได้
อืม
ๆ แต่ที่เราทำแบบครึ่งกิโลเนี่ย
น้อย
เป็นบางทีส่งไปต่างประเทศด้วย
ใช
อ๋อ
่
อันนี้คือส่งออกต่างประเทศ
ใช่ ๆ ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
ตอนนี้มีส่งไปประเทศไหนบ้างแล้วคะ?
อืม ไปส่วนมาก
สิงคโปร์ไหม
ใช่ๆ
ไป
ๆน่าจะ
โอ
สิงคโปร์ค่ะ
สิงคโปร์ครับ
โอ้
ไปไกลเลยทีเดียว
หันไปเห็นเวลาใจหาย
อ้าว ไปไปไปแล้ว
น้องอาร์ตฝากช่องทางเลย สำหรับใครที่สนใจอยากจะสั่งไตปลาแห้งหรือแม้แต่น้ำพริกหนังไก่กรอบเนี่ยมีช่องทางไหนให้ลูกค้าได้ติดต่อบ้างคะ
อืม
มีที่เพจครับ เพจแม่บุญ
ค่ะ
แม่บุญส่งไตปลาแห้งฮะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง สองสามห้า ห้าเก้าหกสาม ครับ
ค่ะ
หรือว่า แอดไลน์แอดที่แม่บุญส่งได้เลยฮะ
อืมเราขึ้นอยู่ให้บนหน้าจอแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
นี่
สามารถที่จะแคปหน้าจอหรือว่าถ่ายรูปไว้ได้เลยนะคะ
นี่คือถ้าเกิดจะสั่งซื้อออนไลน์นะ บอกได้ เฟซบุ๊ก แม่บุญส่งไตปลาแห้งนะคะหรือหมายเลขโทรศัพท์
อืม
ศูนย์หกหนึ่งสองสามห้า
ค่ะ
ห้าเก้าหกสาม นั่นเองทีนี้สั้นๆ
ครับ
น้องมีนค่ะ รู้สึกยังไงบ้างที่เราได้ต่อยอดเรื่องของแกงพื้นบ้านปักใต้อย่างไตปลามาสู่ไตปลาแห้ง
อืม ก็คือรู้สึกภูมิใจนะ เพราะว่าปกติเราก็ไม่ค่อยได้กินไง
อืม
แ
อืม
ค่ะ
ต่พอได้มาทำตรงจุดนี้ เออ รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ว่าคนรุ่นใหม่ก็ยังทานได้ไง
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็คือเป็นการเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้แบบลอง ลอง ทดลองชิมด้วยอะค่ะ
ค่ะ พี่แมวล่ะคะ
อืม
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้สืบทอดต่อ
ค่ะ ก็รู้สึก ดีใจค่ะ แล้วก็ภูมิใจที่ว่าคนแบบ
ค่ะ
เอ่อ กินของเรา
อืม
ทุก ทุกกลุ่ม ทุกเป้าหมาย อะไรเงี้ยนะ
อืม
ตอนแรกเราคิดว่าจะเป็นแค่วัยรุ่น แต่ตอนนี้ของเราก็จะเป็นวัยรุ่น
อืม
วัยทำงาน คือทุก ทุกวัยเลยค่ะ ตอนเนี้ย
ค่ะเออ
<chuckles>
อืม
ทั้งสองผลิตภัณฑ์เลย
สุดท้าย อ่ะ สุดท้ายให้น้องอาร์ตฝาก
ค่ะ
ฮะ
นิดนึงในฐานะคนรุ่นใหม่เรื่องของการทำธุรกิจในช่วงนี้อยากจะให้แนวทางเขายังไงบ้าง
ครับ
สั้นๆเลย
อืม
สู้ ๆ
สู้
เป็นกำลังใจ
ก็ให้ ให้กล้าลงมือดีกว่าฮะกล้า
ๆอืม
อืม
ลงมือ คืออย่า อย่าคิดว่าในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้เนี่ยมันจะขายไม่ออก
อืม
อืม
คือทุกอย่างมันขายได้หมด
นี่
นี
ครับ
อย่างน้ำพริกไก่กรอบ
่
แล้วก็รวมถึงไตปลาแห้ง ปังเลยเห็นไหมล่ะ
ของแม่บุญส่ง
ครับ
ใช่นะคะ นี่นะ สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ตามช่องทางที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ ที่มาบอกต่อธุรกิจแล้วก็รวมถึงการสืบสาน เรียกว่าภูมิปัญญาอาหารท้องถิ่นใต้ให้กับ
อืม
ครับ
หลายๆคนได้รู้จักกันด้วยนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณแม่บุญส่งด้วยนะคะ
ขอบพระคุณค่ะแม่
และนี่ก็คือทองม้วนของพี่รับขับเขาในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามด้วยค่ะ สมุนน้องเศร้าหน่วยพร้อมด้วยผู้ร่วมรายการแม่บุญส่งแล้วก็ทีมงานต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ